หม้อเซรามิกซับในไม่ติดคุณคู่ควรมีมัน หม้อที่ทำให้การทำอาหารของคุณง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้น มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการประหยัดเวลาและความพยายามในการทำอาหารหม้อเซรามิกซับในไม่ติด มันจะเป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องมีในครัวของคุณ มันทำให้คุณสามารถทำอาหารทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มแปะสมบัติไข่ทอดแพนเค้กหรือเปาบุ้นที่ไม่ติดกับหม้อมันทำให้คุณสามารถทำอาหารได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น เพราะมันมีฟังก์ชันความดันที่ต่ำทำให้คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงจากหม้อแรงดันสูง มันยังมีวาล์วป้องกันความร้อนที่สูงทำให้คุณสามารถทำอาหารในขณะที่คุณต้มซุปการล้างมันง่ายมากแค่เช็ดเบาๆแล้วคุณก็พร้อมที่จะทำอาหารต่อไป และที่สุดของการพิเศษนี้ราคาเพียง 1,099 บาทสำหรับ 1 อัน และถ้าคุณซื้อ 2 อันคุณจะได้รับในราคา 1,699 บาทเท่านั้น อย่ารอช้าสินค้ามีจำกัดรับประกันของแท้ 100%สนใจก็รีบมาซื้อกันเถอะ